เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางเป็นเขตป่าสงวนอนุรักษ์ เพื่อเป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นผืนป่าตะวันตกที่เป็นต้นกำเนิดของแหล่งมรดกโลก สถานที่น่าสนใจในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2526 ได้ประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า โดยจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมโดยละเอียดในปีเดียวกัน ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับพิเศษหน้า 13 เล่ม 111 ตอนที่ 11 ก ลงวันที่ 30 มีนาคม 2537 มีเนื้อที่ 1,619,280 ไร่ มีสภาพภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน มีแหล่งน้ำแหล่งอาหารของสัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์ และมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของเมืองตากคือ น้ำตกทีลอซู
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง น้ำตกทีลอซู เมืองหนึ่งงามนามเพราะแดนอุ้มผาง เขาสะล่างป่าใหญ่ไพรพฤกษา แดนที่เปรียบเทียมวิมานตระการตา เขาน้ำป่าอุ้มโอบ รมระรวย แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติประกาศว่า ถ้ำธาราน้ำตกปรกฟ้าด้วย สีครามเด่นขาวหม่นปนครีมช่วย ใจระรวยระรื่นสุขทุกข์เสื่อมคลาย